มันทิ้งดิ กำลังหาอยู่ว่าแฮอยู่ไหน แฮขึ้นไปเลย วันนี้จะได้หลับเร็วๆลูกว้าย หลังเหินมาเลยเหรอแฮไปหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
โอเคหนึ่งสองสาม
ช่อช่อคิด Please subscribe and press the bell icon.
วันนี้เรายังคงเล่นอยู่ที่นี่นะคะเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะมีอะไรนี่อันนี้เราผ่านมาหลายรอบแล้วอ่ะแต่ไม่ได้มาเล่นสักที มาเลยมาเลยตะกี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ให้ลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ เอาไปเลยถอดรองเท้าซ้ายมือจ้า
รองเท้าตรงนี้รองเท้ารองเท้า ถอดรองเท้าครับ แล้วก็ใส่ถุงเท้า
แล้วก็ใช่ถอดครับแล้วก็ใส่ถุงเท้าที่เราเอามาครับ ไปเลยครับช่อแฮอยู่ไหนเอ่ยป๊าป๊านั่งอ้วนอยู่บนหลังช้างโอ้โหคุณพระ หมูนั่งอยู่บนช้างค่ะกำลังหาอยู่ว่าแฮอยู่ไหน แฮขึ้นไปเลย ช่อแฮเขาชอบอะไรปีนป่ายอย่างเงี้ยเป็นสไปเดอร์แมนชาติที่แล้วเป็นสไปเดอร์แมน หนูหนูแป๊บเดียวเลยนะเขาใช้เวลาช่อแฮอยู่ไหนแล้ววะอ้าวหายไปแล้ว แฮ อ่ะช่อคำขึ้นเลยช่อคำขึ้นเลย ไปเลยครับ โอเค
มา มา มาอยู่
ไม่หยุดเหรอช่อคำจะลงไปใช่ไหมช่อคำลงนะ มาเลยช่อคำ เฮลโล ช่อคำไปเล่นสไลเดอร์อันอื่นสิไป ดูอันนี้กระโดดตุ้มตุ้มตุ้มเนี้ยให้กระโดดจากตรงนี้ตุ้มกระโดดจากตรงนู้นตุ้มช่อแฮอยู่ไหนอ๋อแฮ เอาไม่ใช่ลูกฉันนี่หว่า ดูผิดจ้ะ ไม่ใช่แฮแฮอยู่ที่เดิมนี่หว่าเฮ้ยมาแอบเล่นเออชอบค่ะว่าเสียวว่าเสียว ถึงแล้ว อ่ะช่อคำไปเลยครับ
มามามา
มาลงด้วยเหรอ
มานี่มา อากาศโลกาม
มากับเจ้าคามเหรอ เอ้ยถ้าม้าลงตอนนี้ม้าจะชนต่อท้ายช่อคามเนี่ย
มาเลยเลย
เฮ้ย มาแล้วนะ โอเคเก่งมากพอลงถึงแล้วหนูต้องออกไปให้พ้นถูกต้องเลยครับ พร้อมยังแฮ ระวังแขนขานะคะ นี่ ต่อคิวค่ะหนูอยากป๊าบอกว่าให้ไปสูงๆเลย <laughs> จะดีเหรอป๊า จะดีเหรอป๊า มาปีนกับแฮแล้วมาไม่รอดนะคะ <laughs> มามาถามพี่เขาแล้วว่าทำยังไงถึงจะขึ้นไปถึงข้างบนได้ พี่บอกทางลัดมาแล้วนะคะ ก็คือ ให้ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้บันไดนี้ฟืบฟืบฟืบ แล้วก็มาทางนี้ต่อ เนี่ยแหละ ตรงนี้มันเป็นตรงนี้โซนนี้ทั้งหมดใช่ไหม ปึ๊บเสร็จแล้วเราขึ้นบันไดนี้มา ขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อพบกับบุตรหลานของท่านด้านบน นี่ ไหนแฮพาไปทัวร์สิ โอ้ยข้างบนนี้เจ๋งนะ ข้างบนนี้ก็จะเจอกับป๊าป๊า นั่งอืดอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่มามาให้ดูวิวจากข้างบน สนุก ถ้าฮาร์เบอร์แลนด์นี่คือเราจะงงเลยเนาะแฮเนาะไปเลยลูกเดินไปก่อนลูก ถ่าย review ไงลูก ถ้าเกิดว่าแบบ ฮาร์เบอร์แลนด์คือเราจะงงเลยว่าสไลเดอร์ อันไหนมันจะไปเชื่อมกับอันไหนงงทุกทีเนาะไปไม่ถูกเนาะ
กับตรงนั้นตรงนั้นก็ไปเชื่อม
อันนี้อ๋อตะกี้ที่หนูขึ้นมา พอขึ้นมา นี่ไง ถ้าแฮขึ้นมาแล้วมันจะถึงตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาตรงนี้ต่อ โอ้โหเด็กๆวิ่งฉิวมากเลยอันนี้จะขึ้นมา กระโดดจากชั้นบนนี้อีกทีก็ได้นะตรงเนี้ย แล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างมาทำให้ดู ไม่ใช่มากระโดดให้ดูนะ มาชี้ให้ดูนี้กระโดดลงมาตรงนี้สูงนะเนี่ยเมื่อกี้ช่อแฮกระโดดจากนั้นลงมา เดี๋ยวเมื่อกี้ชั้นสองอันนี้ชั้นสาม ก็คือว้าว ความเสียวอะ คือเสียวไปนะ นี่ ทุกบ้านก็รวมพลกันอยู่แล้วว่านี้นะตอนนี้เดี๋ยวมาม่าจะลงอันนี้นะคะแล้วมาจะไปดักถ่ายช่อแฮข้างล่างให้มาม่าลงก่อนอย่าเพิ่งลงนะให้มาม่าลงไปถึงก่อนนะ
ไปกับแฮได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะกลัวมันแรงเกินอ่ะ
มันแรงเกิน
เอาเหรออ่ะ
มาดีกว่า
มันไม่แรงแน่นะ
ไม่แรง
เราให้ลูกอยู่หน้าเราจะได้ปลอดภัย
จริงดิมา
<laughs> ล้อเล่นช่อแฮไม่แรงแน่นะมาจะกรีดหรือเปล่าลูก
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่
กลัวเฮ เฮมันทิ้งดิ่งมากเลยเฮมากลัวเฮ ไอเฮ ไอเฮ กลัวเฮมันทิ้งดิ่ง
มันเถอะนะ
มันน่ากลัวจริงๆอ่ะ ก็คิดดูดิมันทิ้งดิ่งลงมาทุกคน ช่อแฮมันทิ้งดิ่งมากๆเลยอ่ะป๊าป๊ากับน้องอยู่ไหนลูก เนี่ยทุกคนดูดิ มันทิ้งดิ่งขนาดเนี้ย อ่ะลงสไลเดอร์แล้ววนหนึ่งรอบ จับเวลาหนึ่งสองสามอึ๊บ <laughs> แกล้งแฮ อันนี้ช่อแฮใส่ถุงเท้าที่แบบหนึบไม่เยอะนะถ้าหนึบมากๆโอ้โห ยิ่งมันเลยอ่ะ พอดีว่าคู่หนึบของฮาร์เบอร์แลนด์ของช่อแฮมีสองคู่แต่หาไม่เจอ เหลืออยู่ข้างเดียว อ่ะมา วู้ อ่าขึ้นใหม่อ่ะทีนี้ลูกขึ้นแบบวิบากหน่อยสิ ลูกต้องเกาะเออลูกต้องเกาะอย่างน้องเกาะเออค่อยๆไต่ขึ้นไปลูก ฮึบโอ้โหปีนผาปีนผาปีนผาเท้าลูกต้องไปอยู่กับ อีกอันหนึ่งอ่ะอีก อีกก้อนอ่ะก้อนหินอีกก้อนหนึ่งเอาเฮ้ยมันไม่ได้เกาะก้อนหินไปเลยเว้ยลูก ใช้มืออย่างเดียวเออปะ ระวังร่วงนะช่อคามไปต่อไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม เก่งมากวันนี้จะได้หลับเร็วๆลูกว้าย หลังเหินมาเลยเหรอ เออช่อคามเก่งมากช่อคามเอาเท้าไปไต่ไป ตามก้อนหินลูกแต่ละก้อนอ่ะหนูเอาเท้าไปเกาะที่ก้อนหินลูก ไม่ใช่แค่มือเก่งมากเอาเท้ามาเกาะตามก้อนหินลูก นี่ไงเอาเท้าเหยียบไปที่ก้อนหินหนูต้องมองก่อนว่าก้อนหินอยู่ไหน นี่ไงก้อนหินอยู่นี่ใช่ไหมเหยียบอ่ะไปต่อ อึ๊บเล็งก่อนก้อนหินอยู่ไหนเหยียบต่อ เหยียบไปที่ก้อนหินลูก เหยียบไปที่ก้อนหินลูกกันร่วง หมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้วเหรอเหยียบไปที่ก้อนหินลูกหมดแรงเหรอครับ <laughs> แล้วลูกจะค้างอยู่งี้เหรอครับ ช่อคามสู้ๆช่อคามมุมนี้ดูสูงมากช่อคามโอ้โหช่อคามไต่เก่งมากเลยมาจะแพนกล้องให้ดูนะว่าช่อคามไต่มาจากไหน เท่านี้ทวนค่ะ <laughs> มุมกล้องมาหลอกลวงเก่งมากครับ พร้อมแล้วมาเลยพวกเรา จะหันหลังลงด้วยตัวแสบ ว้าวอ่าฮะ เอาพุงลงยังโอเคครับ เดิมมาถ่ายให้ดูยิ่งใหญ่ไต่ไกลมากสูงชันมากหน้าผาสูงชัน หน้าผาสูงชัน ไปเลยลูก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไปค้างอยู่งั้นน่ะค้างอยู่งั้นเหรอเอาก้นเกี่ยวไว้เหรอลูก ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อหรือพอแค่นี้ว้าย <laughs> ลงนี้ก็ได้เหรอลูก มาแล้วมาแล้วหมูน้อย โอ้โห ไปเลยครับไปเลยครับตอนหมาม้ามันแรงมากเพราะหมาอ้วนนี่เอง มาเลยครับ วู้ มาเลยครับทำไมนี่มันฝืดๆเหรอลูก มันฝืดๆปะครับ อยากเล่นอันไหนอยากกระโดดลงมาเหรอไม่ได้ลูก คนนี้เล็กไปใช่ไหมคะ โดดได้เหรอคะพร้อมเหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ดูหน่อยให้พี่ช่วยดูไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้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 พี่ให้เขาโดดก่อนดีกว่าลูก ช่อคำรอก่อนลูกดูตัวอย่างก่อนช่อคำดูตัวอย่าง <laughs> ลูกมันสูงนะช่อคำเดี๋ยวดูพี่นะช่อคำฮึบ อ่านี่ตัวอย่างอ่ารออ่า ให้พี่เขาโดดก่อนไหมลูก <laughs> ช่อคำพร้อมไหมครับ ไปทำอย่างพี่เลยนะ ไปเลยไปเลยพร้อมไหมกระโดดเลย กระโดดลงไปเลยไม่เจ็บ อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่กล้าแล้วเหรอครับไปครับหนึ่งสองเก็บเก็บแขนด้วยนะหนึ่งสองสาม ไปเลยเอา <laughs> เล่นเป็นสไลเดอร์เหรอลูก ต้องทีละคนนะแพ้ไปหนึ่ง
นับหนึ่งนะสอง
โอเคหนึ่งสองสาม ฮึบ โอเคให้ไปก่อนให้ออกไปก่อนลูกให้ออกไปก่อนเดี๋ยวน้องตามไป เอาซะค่ะพร้อมไหม อย่างนั้นแหละลูก หนึ่ง <laughs> งั้นหลบให้พี่เชิญเลยค่ะ อ่ะอ่ะหนูไปเล่นสไลเดอร์เด็กน้อยเถอะลูกไป หนูไปเล่นสไลเดอร์เด็กน้อยไป หนึ่ง สองสาม ฮึบ ฮึบ <laughs>
ใจไปแล้วขาไม่ไป
เดี๋ยวดูซิว่าน้องกับช่อคามใครจะกระโดดก่อนเนี่ย
ให้อุ้มอุ้มลงไปมาครับ
ได้ค่ะ
ต้องต้องน้องต้องลองก่อนสักครั้งหนึ่งว่าข้างล่างมันเจ็บไหมมาเดี๋ยวพี่อุ้มแล้วหย่อน
ช่อ อ๋อลองก่อน พี่อุ้มไปพี่อุ้มไปไหมอ่าป๊อตป๊อตแล้วครับป๊อตแล้วครับ
เอาไหม ไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวพี่หย่อนต่ำๆ
เอาไหมให้พี่เขาหย่อนให้เอาไหม เออคิวยาวมากเลยลูกเราต่อคิวใหม่เริ่มใหม่เลยดีกว่า
หนักห้ามาอยู่
มาอยู่มาอยู่เป็นเพื่อนไง มาอยู่เป็นเพื่อนไง
หนึ่งสองมาเลย โอเคมาข้ามมาเร็ว เร็วเดินมา จะข้ามเร็วๆมานี่เร็ว เยี่ยมมากเอาไป ระวังไปไปเลยหนึ่งสอง
ช่อช่อคิดส์ Please subscribe and press the bell icon.